สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมเองนะคะ Pique Channel แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำที่ชื่อว่าร้าน ปีเก้ฟู้ด ก็ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำทางร้านเลยนะครับ ก็คือว่า มีขายอาหารแช่แข็งนะครับไปดู
อ่ะ ครับ
เฮ้ย
อ่ะตู้แรกอ่ะ
ตาเข้าใจ ตัวแรกเป็นตู้ขนมจีบ
อ่า
กุ้งอะไรแบบนี้นะครับหมูสับ ตรงอันที่สองนะครับเป็นพวกเนื้อนะครับ
มีแป้งหมูชาบูใช่ไหม
เบคอน ใช่
นี
นี่
่
ตัวใหญ่มาก
อืม
โซนต่อไปนะครับ
โอ้
เป็นโซนเฟรนช์ฟราย กับปูอัดนะครับแล้วก็ไก่ทอดไก่ป๊อป อะไรแบบนี้แล้วก็มีอะไรนะ เรียกว่าอะไรที่
นักเก็ต
ข้าวนี่ นี่ ตรงนี้มีลูกชิ้นเยอะแยะไปหมดเลย อืม โซนตรงนี้นะครับเป็นกุ้งเสือ
กุ้งลายเสือ
อ๋อ กุ้งลายเสือตัวใหญ่
ตัวใหญ่ๆฮะโชว์หน่อยสิ
นี่ครับ ให้สองตัวนะครับ
ใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
อ่าแล้วก็มีกุ้งแชบ๊วย
ใช่
มีลิ้นหมา
มีลิ้นหมา
อันนี้อะไรนี่โซนปลาแดดเดียว
เป็น คนปากเดียววันนี้คืออะไรนะลิ้นหมา
ไม่นี่ปลากระพงเค็ม
เป็นลิ้นหมา
ปลากระพงเค็ม
อ๋อเหรอ อ๋อ มาโซนผมมีลิ้นหมาครับแต่ผมไม่เห็น
ลิ้นหมาอยู่นี่ไง นี่ไงลิ้นหมา
อ่า อ๋อ ลิ้นหมาสีจะน่ากลัวหน่อยนะครับทุกคน
แต่อร่อยไหม
แต่อร่อยนะครับตัวใหญ่ สีน่ากลัวแต่อร่อย ตรงนี้เป็นอี หนอน ทุกคนคงจะกลัวหนอนครับแต่หนอนน่าจะอร่อยนะ แปดแปดสิบบาท แพงนะ
ไม่แพง อ่ะไปโซนต่อไป
โอเค ต่อไป โซนน้ำ น้ำ
อ่ามาไปโต๊ะต่อไปลูก
โซนต่อไปเป็น
เป็นปลาหมึก
ปลาหมึกวงหมึกวงตรงนี้
อ่าหมึกวงอยู่ตรงนี้
ใช่
อ่า
หมึกวงขายดีมากเลยครับ
ครับอ่าแล้วอันนี้ปลาหมึกของที่ไหนอันนี้อันเนี้ย ปลาหมึกกล้วย ของที่โรงงานทำเอง
ใช่ อร่อยมาก
สดมาก
ค่ะ ต่อ
อ่ามาตู้อะไรเอ่ย
เป็นตู้แซลมอน เป็นตู้ปลาฟิช
อ่า นี่ไงมีแซลมอน
แซลมอนเนื้อใหญ่ ให้มาทั้งตัวเลยดูนะ
อร่อยมาก
แต่นี้หั่นให้แล้วนะ
อ่า
โอเค
แล้วก็มีปลาทราย มีปลาเก๋า
ขนม ขนมอร่อยอร่อย ขนมขนม ขนม ขนมขนม โคตรอร่อย
อ่าจบคลิปแล้ว
ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับเดี๋ยวมาซื้อกันเยอะๆนะครับ